ผู้หญิงคนเดียว
เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊ง
เออ
โอกาสของแพทองธาร
เป็นยังไง
อ่า
หนึ่งก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
อ้าวถ้าก้าวไกลเป็นเป็นร่วมรัฐบาลด้วยไม่มีโอกาสเหรอ
มี
อ่า
มีเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับ
ในกรณีของหนึ่งคือก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลดึงขั้วอื่นเข้ามา
อืม ครับ
อุ๊งอิ๊งดีที่สุดครับ
เออใช่ไหม
อืม
เพราะคุยตรงเข้าใจและเป็นตัวประกันได้
อันที่สอง
เออ
อ่า
ก็คือเศรษฐาถอย
เออ
กรณีดึงพลังประชารัฐหรือ
มันมีถอยได้หลายกรณี
อ่
เออ
ไม่จำเป็นต้องดึงสองพรรคนี้
า ใช่
ครับ
อาจจะดึงข้ามขั้วอื่นมาดึงดึงภูมิใจไทยเศรษฐาถอยไหม
เส
เออ
อา
อ่าอ่าอ่าเห็น่ไหมเห็นไหมต่อมานะทำไมถึงอุ๊งอิ๊ง
ถอยไหม
อ่า
รอบนี้ในการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่าคราวหน้า
ครับ
popular จะอยู่ที่ก้าวไกล
น่าจะแลนสไลด์ด้วยซ้ำไป
มีโอกาสมากและจะเป็นโอกาสสุดท้าย
เฮ้ย
ที่จะเข้าป้ายได้โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่สุด
เฮ้ยเขาอายุสามสิบเจ็ดจะเป็นโอกาสสุดท้ายได้ยังไงพี่โอ
โอกาสสุดท้ายของนายกที่มีนามสกุลชินวัตร
เฮ้ย
เออ
ไม่แน่เขามีทายาทยังมีคุณโอ๊คพานทองแท้ชิน้วัตร
โอ ย อ๋อเหรอ
คุณเอมอีก
เพราะเพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยบทเรียนของปีหกสิบหกบอกแล้วว่าก้าวไกลเนี่ยมาแรงนะประมาทไม่ได้นะเพราะ
ครับ อืม อืม
และ
พรรคอันดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่เพื่อไทยก็ได้
นี่ นี่กรณีนี้นะยิ่งมีโอกาสมากถ้าเขย่าต้นส้ม
ครับ อืม
แล้วส้มนั้นอ่ะมันร่วงลงมาเนี่ย
ครับ
ถามว่าจะยกให้ เศรษฐา
เออ
หรือจะนำพาอุ๊งอิ๊งกลับมา
อ่า
คำถามนี้ดิที่บอกข่าวว่าคุณคุณหญิงแม่เบรกบอกว่าห้าปีค่อยมาเนี่ยแสดงคุณหญิงแม่มองว่าโอกาสห้าปียังมีดิ
อ่า คุณคุณหญิงแม่พูดหรือเปล่า
มีรายงานข่าว
เออ
รายงานข่าวเนี่ยก็ไม่ใช่ปากปากปากพูดนะ
อ่า
เออ
อันที่หนึ่งอันที่สองไปดูสังเกตระหว่างบรรทัดการสัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งนะ
อ่า อืม
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอิงอายุสามสิบเจ็ดแม่ก็ยังเป็นห่วง
อืม อืม
คือคนเป็นแม่เนี่ยต่ออายุหกสิบเขาก็เป็นห่วงอยาก
อืม
ใช่ไหม
เห็นเราเป็นลูก
เพราะนั้นเพราะดูอารมณ์แล้วอุ้งอิง
แต่แต่ท่าทีของอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้มีท่าทีในการถอยทางการเมืองเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เจตนารมณ์อันมุ่งมั่นอยู่ในตัวเต็มร้อย
ก็ สังเกตไหมนักข่าวถามคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลังจากมีข่าวนี้นักข่าวถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมเป็นนายกไหม
อ่า อืม
ถ้ากรณีนะคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่า ถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นแคนดิเดต
เห็นไหมล่ะ
เออแต่ว่าที่เห็นเป็นประจักษ์อย่างหนึ่งพอมีข่าวว่าคุณหญิงแม่เบรกเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
โฟกัสต่างๆเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งหายไปเลยนะ
ก็แน่นอน
ไม่ถูกกันไป
มันเข้าทางไงว่า
ลด
แล้วจังหวะก็ค่อยพลิกเกม
พ่อลูกชินวัตรไม่ถูกทัวร์ลง
มันมี ไม่มีอีกหลายมันมีอีก
เออ
ไม่มีเลย
หลายวันเนี่ยมันมีอีกหลายวันนี่ไม่ได้
ไม่มีเลยคุณเห็นไหมล่ะ
ก็ถูกไงอันนี้คือความเก๋า
ร้อนนี่ อ่านั่นคือโอ เอออันนี้คือโอกาสของวิงว่ามีแค่ไหน
อืม
ครับ